เพื่อนๆวันนี้นำธนบัตร สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาให้ชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่รายละเอียด ด้านหน้านะครับ ที่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระผินพระองค์นะครับ มองตรงนะครับ ทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ นี่ครับคือรายละเอียด ต่อไปไปดูกันที่ ซ้ายมือสุดนะครับเป็น เลขหมวด เลขหมวดนะครับเป็นเลขไทยสองกไก่ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ด นะครับ ในสีแดงเข้ม ด้านล่างก็จะเป็น ลายน้ำนะครับเดี๋ยว เราต้องใช้ไฟส่องดูในรายละเอียดนะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันนี้เมื่อเราใช้ไฟส่องดูนะครับเราจะเห็นรายละเอียดของ ลายน้ำที่อยู่ ด้านในนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ แล้วก็มี ด้านข้างนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับเลข ตัวเลขห้ากับตัวเลขศูนย์นะครับก็คือห้าสิบ กำกับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดแฟลชก็จะเห็นชัดขึ้นครับ อันนี้ครับ เลขสากลนะครับ สอง เอ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด อันนี้ก็คือด้านหน้าของธนบัตร เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ มาเริ่มกันที่ตรงกลางนะครับ เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงหลั่ง ทักษิโณทกนะครับ เพื่อประกาศความเป็นอิสระจาก หงสาวดีนะครับ อันนี้ของ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทรงหลั่ง ทักษิโณทกเพื่อ ประกาศเป็นอิสระจากหงสาวดี ทีนี้เรามาดูทางซ้ายมือนะครับ ด้านบนก็จะเป็น รายละเอียดที่ระบุเป็นตัวอักษรไว้นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วก็มีภาพนะครับ จิตรกรรมฝาผนัง เลื่อนมาก็จะเป็น ทรงพระแสงดาบนำทหารเข้าตีค่าย พม่านะครับ ภาพหลังนะครับก็จะเป็นลวดลวดลายเป็นแบบลายไทยนะครับแล้วก็สีออกเป็นสีเหลืองสีเขียวนะครับ เป็นความสวยงามของ ศิลปะ นะครับของไทยนะครับ มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างตัวเลข ไทยเนี่ยเป็นลายแบบ ลายเส้นนะครับแล้วก็มีสีน้ำเงิน เข้มสลับ สีอ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้ ระบุ ห้าสิบนะครับก็คือห้าสิบบาท แล้วก็มี ลายไทยประดับไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ก็เป็นฉบับที่สวยงามนะครับ ฉบับนี้ ตัวอักษรก็มีระบุนะครับ โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก อย่างสูง ยี่สิบ ปี และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท อันนี้ก็คือ รายละเอียดทั้งหมดนะครับที่เอามา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับฉบับนี้นะครับ ฉบับนี้มีรายละเอียด มากมายนะครับ เป็นฉบับที่ เป็นทางการก็เป็นธนบัตรแบบที่ สิบหก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับเริ่มที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านทรงผินพระพักตร์ ตรงนะครับ ทรงฉลองพระองค์ครุย มหาจักรี บรมราชวงศ์ จุดต่อไปเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ ด้านซ้ายมือนะครับ เริ่มกันที่ หมวด ตัวเลขนะครับ เก้าทอทงแปดสามเก้าหนึ่งเก้าหกหก ครับ เลื่อยลงมาก็จะเป็นลายน้ำครับที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวคงจะต้องใช้แสง ส่องผ่านดูนะครับว่า มี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับในนั้น เอาละครับเพื่อนๆมาดูลายน้ำกันนะครับ นี่คือลายน้ำที่ อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับ ภาพบนธนบัตร ครับแล้วก็มี ตัวเลขไทยกำกับไว้นะครับ ยี่สิบ อยู่ด้านใน อันนี้คือลายน้ำที่เราสามารถจะ มองเห็นได้นะครับโดยการ ผ่านแสง ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไป คือด้านหน้าของธนบัตร ต่อไปไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังมาเริ่มกันที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัขกาลที่ 9 สมัยทรงพระเยาว์นะครับ ดูท่านอยู่ ในท่าที่สบายนะครับ สบายๆพิงพระพักตร์ตรงมา แล้วก็เป็นขยับมาทางด้านขวามือก็จะเป็นพระประมาภิไธยย่อนะครับ ต่อไปเราไปเริ่มที่ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือด้านบนก็เป็นพระบิดานะครับทรง อุ้ม ในหลวงรัขกาลที่ 9 อยู่นะครับ แล้วเลื่อยลงมาก็จะเป็น สมเด็จย่าแล้วก็พระพี่นาง แล้วก็ พี่ของท่านนะครับรัขกาลที่ แปด แล้วก็มีภาพที่ทรงกำลัง สนุกสนานกับการเล่นอยู่ ก็เป็นภาพ รวมเหมือนลักษณะเป็น ครอบครัว เรามาดูทางด้านขวามือนะครับ ขวามือก็จะ มี เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งนะ ตรงนั้นแล้วก็มีเลื่อยลงมาก็จะเป็น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงนั่งพิง ที่นั่งอยู่อย่าง ในท่าที่ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็จะมี กระต่าย กระต่ายหมายถึง ปี ที่ท่านประสูติครับ เออ ปีเถาะ ห้าสิบเก้า ครับและนี่คือ รายละเอียดที่เอามาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ